พูดถึงงานในวันนี้หน่อยได้ครับผมก็งานวันนี้เป็นงานงานวันนี้เป็นของ vivo นะเราไ้ครับเพนที่บอกเลยว่าถ่ายถูกต้องซึ่งแบบเราเราตื่นเต้นด้วยด้วยความที่ของ vivo อ่ะกล้อง vivo เขาดีมากอยู่แล้วจากที่เราแบบได้ลง ig ใช่แบบรูปที่เราถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยโมมันเหมือนกับถ่ายตอนกลางวันถูกต้องใช่แล้วคือวันนี้ ทางวีโว่เขาทำภาพยนตร์ภาพยนตร์สั้นงซึ่งเราอยากรู้มากวิธีการถ่ายทําโดยใช้กล้องโทรศัพท์ส่วนตัวไม่เคยเห็นไงไม่เคยเห็นเหมือนกันไม่เคยเห็นเลยนี่ก็อยากรู้ว่าเอ้ยเขาจะถ่ายทำออกมาแล้วมันภาพมันเป็นยังไงใช่แล้วนี่ซึ่งนร้างสนใจมากถูกต้องแล้วยิ่งอ่าเขาเรียกว่าอะไรคนคนดำเนินเรื่องเป็นพ่บอตรกอนใช่ใช่ยิ่งตื่นเต้นเขึ้นใหญ่เลยครับผมคือหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการการถ่ายทภาพยนตร์เนี่ยมันจะต้องเป็นกล้องตัวใหญ่แต่ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันไปไกลมากก็ใช้โทรศัพท์ก็ได้ ก็เราเห็นเทเลอร์เคือตัวเขาก็คุยยังก็โตเคฟังชั่นนี่คือโดนใจแต่ยุ่งแน่นอนแน่นอนครับผมยิ่งเป็นสายแบบถ่ายรูปอย่างพวกเราเนี่ยคือต้องโดนกล้องเขาดีมากใช่ครับผมได้ฝากฝากหน่อยอ๋อได้ครับผมก็อ่ะเริ่มก่อนต้องยืดชูบไออุ่นก่อนอ่ะได้ครับผมก็ฝากงานในวันนี้ของทาง vivo นะครับผมเป็นภาพยนตร์สั้นเรื่อง the escape room นะครับผมใช่ซึ่งการถ่ายทำจะใช้กล้องโทรศัพท์ของท vivo ใช่ครับผมก็จะฮเรื่องความแปลกใหม่อะไรหลายอย่างเนาะใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยใช่ครับอยากให้ทุกคนมาดูนะว่าการใช้ต้องโทรศัพท์มาถ่ายมันจะเป็นยังไงอยากให้ทุกคนมาดูจริงครับ ต้องครับผมผลงานของเราหน่อยพี่คอนเอ์มีซิรี่ส์ได้คอนเอน์เลยใช่ครับผมก็อาขอบุญนะครับผมจะมีอาโปรเจกต์บีมายบอนเรนด์สอใช่ครับผมก็จะมีทั้งคอนเสิร์ตรวมถึงซีรีส์ด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ที่เพิ่งถ่ายจบไปเป็นอีเวิสันครับผมใช่คร ok ับเลยนะทินครับผมก็เพิ่งถ่ายจบไปเช่นกันครับผมก็เนี่ย นี่ว่าน่าจะออนแอร์ประมาณเดือนพฤษภาคมายเดือนกี่วันไหนอะประมาณนั้นใช่ครับผมมีเชฟปานโปรเจกต์ใหญ่ของเราเชฟปานจริงจริงเราล่อลุ้นหนกไม่ไม่ใช่แค่หลายคนบุญก็รอลุ้นบุญเต็ลรอลุ้นมากจนแบบอันเนี้ยปีนี้ลงไทม์ไลน์ไปแล้วว่าได้ดูแน่นอนก็ต้องออนตุรกีกายนี้ใช่ครับผมก็ฝากทุกคนติดตามผลงานของเราด้วยนะครับผมเต้นหรือกันเป็นอะไรนะ แล้วจริงๆตอนนี้นะมันเลยคำว่าตื่นเต้นไปแล้วมันตื่นเต้นจนหายไปแล้วคือเรามีเวลาทําใจกับมันเราเรารู้ทุกกระบวนการของมันมามาก่อนเนี้ยว่ายจะถ่ายแล้วก็ไม่ได้ถ่ายจะถ่ายโดนโควิดอีกคือเราเราอยู่เราชิมเราคิดว่าเราทําหน้าที่ตัวเองในการเป็นนักแสดงถูกต้องทําให้มันออกมาดีที่สุดเพื่ออู้ขอโทษครับ เพื่อตอบแทนแฟนคลับด้วยใช่ครับตอนนี้คือบทที่คือเข้าไปอยู่ในอ่าอันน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 ี้วัะแต่่่่เืออออก็าาาทๆไปด้วยใช่ครับผมแล้วช่วงนี้ก็มีแบบอัดิวหุ่นนิดนึงได้ครับผมต้องดูอย่างไรละเรื่อง เ็าหนักว่ายน้ำอ่ะเนาะก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นหนักที่เขาเพราะเขาแบบต้องคัดทีมชาติอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นหนักที่เขาเราจะเป็นโค้ชอะไรเป็นแบบรองประธานชมรมก็จะคอยสั่งเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบุญจะไม่ค่อยขนาดนั้นของเขาใจเยอะเล่อะไรเรื่องของเรื่องบุญด้านเท่าไรสิครนบเอ่อเกียรติอาจพอดนี่คือหมายถึงหมาแบบเกียร์ิอาจพอดอ๋อไม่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 อถ้าว่ายน้ำว่าคุณพอดใช่ใช่ใช่คือมันมัน เอาที่สมควรแบบตามตามซีนที่สมควรดีกว่าอย่างเช่นว่ายน้ำมันก็คงต้องถอดสื้าเดี๋ยวเรงว่ายน้ำหนึ่งงใช่ก็เหมือนว่ายน้ำทั่วไปใช่ครับผมส่วนหุนก็รอดูกันไปคือเอาจริงก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดอาจจะไม่ได้ออกมาแบบโดนใจทุกคนแต่ก็ให้เชื่อไว้ว่าเราพยายามทำเต็มที่ที่สุดแล้วใช่ครับผมเล่อเพิเุเล่เปิเ่งเลงอยู่ก็พยายามกินอาหารเคีนนี่นั่นไว้เล่นเพิลอัดเวี่อออกร่างกายไม่ออกะอกคิัเ ก็ฝากตามกันด้วยนะผมับใช่ครับผม <S <S บันึงกับกอักระกาอ๋อออของบุญใช่ไหมครับผมที่จริงบุญวางแผนบินไปแค่6วันใช่แต่ไปมาคือตั๋วมันมีปัญหาก็เลยต้องเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ยัเนี่ยเราแบบไม่ได้แล้วต้องกลับมาทำงานก็เลยต้องซื้อตั๋วใหม่เลยใช่แล้วด้วยความที่ไฟบินมันมีวันที่สอันเราก็เลยต้องกลับไปที่สาครับใช่ก็ค่อยมารีฟันเงินคืนท,ที่หลัง หายากเลยนะเราไม่รู้ว่ามันหายยากเลยเขาบอกว่าไปจนไม่รู้จะทำอะไรใช่คือแบบเราแรกๆเราก็ตื่นเต้นได้ไปนู่นไปนี่พอหลังๆไม่แล้วออกไปกินข้าวกับเข้าห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใช่ครับแต่ถ้ามีก็พีนไปที่ไหนต่อไหมสำหรับเราคงไม่มีแล้วล่ะฮะทำงานหาเงินก่อนครับใช้เงินไปเยอะมากที่นู่นไม่อยากบอกตัวเลขกินข้าวก็แล้โอเคตัวยืดใช่ไหมโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับ เอาอินเสิร์ตหน่อยนะ